สวัสดีครับแฟนๆชาว MapleMaya นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแสดงวิธีการนะครับ เข้าเกม MapleMaya นะครับ เราจะข้ามจากที่เราลงเกมมาแล้วนะครับ ตัวเกมนั้นผมใช้ของจากเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ใช้เซิร์ฟเวอร์จริงเลยนะครับ มันไม่มีตัวเข้าเกมเห็ดสีม่วงนะครับ ต่อไปวิธีการหาเห็ดสีม่วงนะครับ มานี่เลยครับ มาที่ MapleMaya นะครับ โอเคครับ เลื่อนลงมาแถวๆล่างสุดนะครับ คุณจะเห็น Full Installer กับ Download Click นะครับ ให้คุณกด Download Click ครับ อ่า กดโอเคไป อ่า ดาวน์โหลดไป โอเคครับ เมื่อได้ไฟล์นี้มาแล้วนะครับ ให้เราจับทำการวางไว้ ในตัวเกมนะครับ ในไฟล์เกมที่เราลงไว้ไหนวะ Maple สี่ โอเคครับ อันนี้คือผมได้ทำการลงไปแล้วนะครับ อ้าว ทำไมนี้มีสองอัน อ่ะ ลบไป อ่า ลงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเข้าเกมกันนะครับ ปึ๊บ ฟึ้ง คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เห็นนะครับ โอเคครับ มาที่ตั้งค่าครับ เพื่อตั้งค่าสถานะให้ถูกต้องนะครับ กดตรงนี้ครับ เพื่อหาไฟล์ Maple นะครับ แล้วคุณก็มาที่ มาที่จุดลงเกมของคุณครับ แล้วก็เข้า maplestory ไป โอเคครับ อันนี้คุณจะติ๊ก คุณจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ นะ กดบันทึกการตั้งค่านะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ คลิกขวากด Start Game นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มเข้าเกม Maya นะครับ โหลดช้ามาก ไปแชทรอก็ได้ โอเคครับ โหลดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ปิดไปก่อน เกะกะ แหลกด้วย ยังแหลกได้อีกเหรอ ยังแหลกได้อีกเหรอ โอ้โห เดี๋ยวผมขอคัดไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ หลังจากที่เราตัดกันไปเมื่อกี้นะครับ อ่า โอเคครับ เราจะเข้ามาเลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ เอ่อ in full install นะครับ installer นะครับ คุณจะสามารถคลิกไหนก็ได้ครับ แต่นี่ผมใช้จากเซิร์ฟจริงโหลดจากเซิร์ฟจริงนั้นก็ใช้ โหลดเห็ดม่วงมาทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมต้องคลิกขวาครับ โอเคครับ เราก็จะเข้าหน้าต่างล็อกอินมานะครับ ตรงนี้ผมขอเบลอภาพหน่อยแล้วกันนะครับ เบลอรหัสหน่อย โอเคครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์คนน้อยที่สุดครับ เพราะตอนนี้ผมอัดอยู่ lag มาก ใส่ไปครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะเบลอภาพอีกเหมือนกันนะครับ ไปครับ เลยครับ ก็ถือว่าเป็นการจบการนำเสนอเลยแล้วกันนะครับ เพราะแม่งแหลกมาก อ้าว ไม่กระตุกอะไรเลย โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วกันครับ แล้วพบคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ